สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 17 มกราคม 2567 ครับผม วันนี้โปรแกรมฟุตบอลก็จะหนักไปทางฟุตบอลถ้วยครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นโคปาเดเลหรือว่า FA ครับนั่นเองครับหนึ่งคู่ที่น่าสนใจวันนี้ให้มองไปที่ศึกฟุตบอลโคปาเดเลเป็นการพบกันระหว่างคริโรนาครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราโยบาเยกาโนก่อนที่จะไปพูดถึงคู่นี้กันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับหน้าช่องของเราอย่างวูฟแฮมตันก็จบ 90 นาทีไปที่2-2 ครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยละกันสำหรับสมาชิกหน้าช่องนะสำหรับสมาชิกในกลุ่มครอบครัว VIP ครับยังได้สดชื่นกันอีกเช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็นตัว VIP อย่างจูเวนตุสครับตัวเน้น 3 ดาวอย่างทีมชาติไทยมาตามนัดทั้ง 2 ตัวแบบนี้ ก็ยังได้มีกำไรติดไม้ติดมือกันอีกเช่นเคยครับก็สดชื่นตาม signature ในกลุ่มครอบครัวเลย ส่วนใครที่อยากสดชื่นมากกว่าหน้าช่องครับผมสามารถมาติดตามแนวทางเพิ่มเติมได้ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลย เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับวันนี้หนึ่งคู่ที่เราจะพูดถึงกันครับคริโรนาวันนี้เปิดบ้านเจอกับราโยบาเยกาโนแน่นอนว่าฟอร์มของคริโรนาตอนนี้เรียกได้ว่าร้อนแรงต่อเนื่องครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 1 ของลาลิกาสเปนนำเรอัลมาดริดอยู่ 1 แต้มแต่แข่งมากกว่า 1 นัด โดยนัดล่าสุดของคริโรนาครับบุกไปเยือนอัลเมเรียครับทีมอันดับ 20 เสมอกันมาที่0-0 นัดนั้นคริโรนามีโดนใบแดงด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าลุ้นเหนื่อยเลยสำหรับผู้มาเยือนอย่างราโยบาเยกาโนครับผม 3 ฟอร์มหลังของพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้แค่เกมเดียวครับแพ้ไป 2 ครับผมโอ้โหก็ถือว่าผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ในฟุตบอลถ้วยยังฟอร์มร้อนแรงอยู่ครับอย่างนัดล่าสุดที่เจอกับฮูเอสกาครับก็ ต่อเวลาพิเศษ 120 นาทีก็เอาชนะมาได้ที่2-0 ครับวันนี้บุกมาเจอกับคริโรนาที่ฟอร์มในบ้านร้อนแรงซะเหลือเกินครับวันนี้แฮนดิแคปต่างประเทศเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างคริโรนาดูดีกว่าที่ 0.75 ครับถ้าย้อนกลับไปดูสถิติ Head to Head การเจอกัน 3 นัดล่าสุดครับที่เจอกันในบ้านของคริโรนาครับเรียกได้ว่าคริโรนาเก็บเรียบมาทั้ง 3 นัดเลยวันนี้ครับ1เม็ดก็ได้เฮแล้วมาลุ้นแค่เม็ดที่ 2 เม็ดทิ้งห่างเท่านั้นเองวันนี้ตัวทีเด็ดหน้าช่องครับขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างคริโรนาซ่าในบ้านแน่นอนครับส่วนใครที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัว VIP รวมไปถึงชุดโครงการครับเดี๋ยวสามารถมาติดตามแนวทางเพิ่มเติมได้เดี๋ยวโน้ตไว้ให้ในกลุ่มครอบครัวก็แล้วกันทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปส่วนรายละเอียดอื่นๆครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์สดตอน 4 โมงเย็นก็แล้วกันฝากไว้ด้วยวันนี้คริโรนาสำหรับวันนี้เฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ